อุ้ยมอลลี่มงกุฎน่ารักจังเลย นี่ไงน้องคนนี้ที่เราเห็นน้องมาใหม่หรือเปล่า Crybaby ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ520 บาทนะครับ นี่ไงที่เราซื้ออ่ะ อุ้ยทำไมมันปุ๊จังว้ายทำไมสวยจังเลยสีขาวสวยมากเลยอ่ะ เราล้วงเลย น่าจะแล้ว ครั้งเดียวไปเลย อ้าย อะไรอ่ะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ indymeen อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมางานอาร์ตทอยที่เรามานะครับงานน่ะก็จะมีทั้งหมด 3 วัน เวลาตัดลงไปแล้วอาจจะเลยระยะของการจัดงาน แต่เดี๋ยวเราจะไปดูงานกันนะครับว่า Art Toy Fest ต่างๆ ที่จัดมามันจะแบบมีอะไรน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับน้องๆ Art Toy ของเราเดี๋ยวเราไปดูว่างานพวกจัดงาน fest ต่างๆอ่ะมันจะเป็นแนวไหนราคามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน มาแล้วนี่เลย Art Toy Fest เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ อุ้ยเขามีเป็นตัวใหญ่ด้วย มีลาบูบู แล้วก็มีเป็นมอลลี่กับ X กับ Powerpuff Girl ครบองค์เลยจ้า แกมีตัวใหญ่ด้วย อุ้ยมอลลี่มงกุฎน่ารักจังเลย ลาบูบูก็มี โอ้โห นี่ตัวใหญ่เลยอ่ะ 1,000%นะครับ ตัวนี้เป็น 1,000%อุ้ยตัวนี้เป็น400อยากได้มงกุฎลายดอกไม้จัง มีเยอะเลย อุ้ยมีก็มีฮาชิปูปูด้วยนี่ น่ารักจังเลย มีเป็นตัวตัวนะครับ โอ้โห มีสินค้าเยอะมากอย่างนี้เนี่ย อุ้ยเพิ่งเห็นรีวิวน้องมอลลี่ที่เป็น Powerpuff Girl นะครับ ดูสิ ตัวนี้ 7,500 บาทนะนี่ อุ้ยน่ารักจัง โห มีของเยอะเลย ส่วนใหญ่จะมีของหายากเนาะในงาน มันเป็นบ้าน นี่มันต้องจะเป็นอย่างนี้ป้าหนึ่งอันได้เป็นกล่องแบบนี้ ดูดีจัง อุ้ยมีก็มีฮิโรโนที่เป็นแบบใครอยากได้ยกบล็อกมายกเลย นี่หาง่ายกว่า Pop Mart อีก นี่มีคูโบ อ๋อ นี่ถ้าเป็นจุ่มนะครับ ที่นี่มันจะเป็นจุ่มละ 490 บาท นี่เลย นี่เป็นจุ่มอย่างนี้เลย โอ้ ดูมีหลายคนเลย อันนี้เป็นมอลลี่หรือมอลลี่ <laughs> มอลลี่สเปซอุ้ย มันมีกล่องแบบนี้ด้วยนะ ที่ครอบอ่ะ เหมือนของพี่โน้ตเลย เนี่ยอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไม่เปื้อนเลย มันมาด้วยกันเหรอ 550 บาท นี่มีอะไรอุ้ยมีแบบแกะแล้วด้วย นี่แบบเป็นแกะแล้ว
1,100
เฮ้ยมีกาฟิลด้วย กาฟิล800
มันหายากใช่ไหม
ดูสิ ก็น่าจะหายากนะ โอ้ยนี่เป็นมอลลี่ที่เป็นแบบยาวๆที่มีฐานข้างหลังนะ 550 บาท มีกระเป๋าด้วย เป็นกระเป๋าของ Crybaby น่ารักจังเลยอู้ถ้ามีสินค้าน่ารักเต็มไปหมดเลยอะ
ไม่เป็น
ตัวนี้เป็นที่มันเป็นแบบอย่างนี้ปะ แล้วก็มีน้องๆข้างใน เอ้า มันน้องไม่ซ้ำนี่คอลเลคชันเนี้ย
มอลลี่สตาร์พันอ๋อเป็น
เป็นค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 นไป นี่ไงน้องคนนี้ที่เราเห็นน้องมาใหม่หรือเปล่า
ทวิง
โอ้ยน่ารักจังเลย550 บาทน่ารักจังมีน้องอะไรบ้างน้องเขาชื่อน้องอะไรเอ่ยทวิงเคิลเหรอ น้องเนียวตะด้วยอุ้ยน้องซิก้าก็มีโอ้ยนี่ไง Crybaby Monster ยังอยู่ที่ 600 บาท
อ๋อคนนี้ทำไมมันจะยืนยังไง
ว้ายน่ารักจังเลยแต่ว่า990 บาทนะจ๊ะเด็กๆอุ้ยนี่ไงมาเป็นตู้เลย ตู้วางน้องนะครับน่ารักมากอุ้ยดูมีกล่องดีมู ว้างานยกบล็อกนะครับนี่ ใครชอบ งานยกบล็อกมาที่นี่เลยเนี่ยคือครบมาก Crybaby ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ520 บาทนะครับโอ้ยน่ารักมาก อันนี้มันเป็นแนวห้อยเหรออ๋อแล้วก็เอาไว้ห้อยคอแบบห้อยป้ายได้ด้วยอ่ะแต่เป็นน้องดิมู550 บาทนี่ เราสนใจน้องที่เป็นรถ
พายเรือก็แน่นเปล่า
เราสนใจน้องที่เป็นรถบัมอ่ะ
มันก็บวกมาเท่าไหร่ไหม
มาดูกันในหมวดของตุ๊กตาอุ้ย น่ารักจัง มีเป็นตัวด้วยนี่ดูสิมีของเยอะเลยนี่ น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยน้องมีตัวตัวด้วยเอ๊ะทำไมเขามีสีสีติดแบบอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นของฝั่ง Lucky Draw ครับ 399 จับไข่แล้วก็จะได้จุ่มครับผม
อ๋อ
ยินดีด้วยนะครับ ได้เป็นน้องคิมมอนฟลาเวอร์ครับผม
อุ้ยคิมอนฟลอเรอร์ เหรอ น่าสนใจนะ จะเอาเท็ดดี้ลูลูนะดูสิเผื่อได้ลาบูบูล่ะ ก็คือว่าเรา399แล้วก็คือสุ่มในนี้ได้เลย เฮ้ยนี่ก็เป็นแบบ Lucky Egg นะครับ399แล้วก็สุ่มของที่มีเฮ้ยแกน่ารักมากโอ้ยนี่ไง น้องนี่น่าจะอีกค่ายหนึ่งนะเนี่ย
อ๋อมันกำลังใส่เสื้อ
520 บาทโอ้ยน่ารักจังเลย
อ๋อมันขาค่นละ
นี น่ารักฟุงนี่ไงน้องที่อีไหนเก็บคือน้องคนนี้ที่นี่520 บาท โอ้ยมีหลายคอลเลกชันเลยนี่ไงคุณลุงหนวด มาดูสิอุ้ยทำไมคนนี้สวยจังเลยอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ โอ้ไม่รู้สวยจังมันดูใหญ่ๆดีอ่ะ
เก้าหางจริงๆเนี่ย
อ๋อมันเป็นจิ้งจอก
สามหาง มีสามหาง
จิ้งจอกน่ารักอ๋อก็คือกล่องนี้หรอ
ก็ลงเลย
ไม่ใช่ อุ้ยทำไมมันปุจัง มันมีซิปจริง
เป็นกระเป๋าได
ๆมันมีซิปเป็นกระเป๋าจริงๆน่ารักมากเลยอ่ะ
้
โอ้ยทำไมสวยจังเลยสีขาวสวยมากเลยอ่ะอันนี้เป็นโซนตุ๊กตุ่นตุ๊กตา น่ารักจังน้องคิมมอน ดูสิโอ้น่ารักจังเลย อุ้ยอันนี้เป็นแบบเป็นตัวขึ้นมา สวยจัง นี่ก็เท็ดดี้ลูลู เท็ดดี้ลูลูน่ารักจังเห็นไหมสีขาวสวยเขาบอกแล้วแต่งเอาไปแต่งตัวสวยสีขาวอ่ะ อุ้ยน่ารักจังอุ้ยดูสิโอ้มีน้องเยอะแยะเลยนะครับนี่ตัวเล็กหน่อยนะตัวนี้300มิก็ น่ารักจัง แล้วก็มีเป็ดมีอะไรโอ้ยไอเป็ดมันชื่ออะไรวะ มีน้องๆด้วยมีแบบแพนด้าอุ้ยแพนด้าใส่ชุดเหรอ
แพนด้าใส่ชุดช้าง
อุ้ยเหมือนน้องเป็นแบบดูดิ
นิ่มๆด้วยเหรอ
มันไม่เชิงนิ่มแต่ว่ามันไม่ได้แข็งอ่ะ
เออเออ
ชิมเมอร์นี้มันเป็นตัวเลย
อันนี้เป็น V3 ครับจะเต็มตัวครับถ้า
ว้ายน่ารักจัง
V1 V2 จะเป็นแค่หัว
หัวอ๋ออันนี้เป็น V3
มี V3 เท่านั้นที่เต็มตัวครับ
น่ารักจังเลยอู้หูใหญ่ด้วยนะ สายตุ๊กตาน่ารักมาก อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักดีนะ590 บาท
กลิ่นมันกลิ่นผลไม้ตาม
กินตามกับสีกับผลไม้เลย อุ้ยเก๋จังเขาก็ทำดีเนาะ นี่ก็ลาบูบู ผู้หญิง อันนี้ก็1,990ว้าวนี่เป็นอุ้ยนี่ไงนะบูคอลเลคชันเดิม แบบเดิมมัน1,290นะครับน่ารักมากเลยมากระลองแบบเดิมป๊อปมาร์ท นี่มีแบบงานกระเป๋าให้ติดแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็เป็นกล่องใส่น้องอาร์ตทอยโอ้ยมีเป็นกล่องแบบนี้ด้วย อ๋อนี่ไง ที่ใส่น้องมอลลี่ใสๆอ๋อมีเป็นกล่องน่ารักน่ารักเลยนี่ มีลูกตุ้มๆด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้ามีก็เสื้อผ้าเต็มเลยมีหมวกซิลินด้วยนะ250 บาท น่ารัก มีชุดกุชชี่ เฮ้ยเสื้อผ้าเยอะเลยนะเนี่ย อ๋อแล้วก็มีอ c เซสซอรี่เหรอแต่กล้องถ่ายรูปก็เท่ดีเนาะ เอ้ยเท่จังเลยอ่ะ ดูมีกล้องด้วยโอ้ยมีกล้องดู อ๋ออันนี้เป็นตุ่มที่ติดกระเป๋า อีกก็ดูมีซิงจังด้วยนะ เป็นซิงจังใส่ซุกอะไร น่ารักจังอุ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยสวยจัง ดูวุ่นวายดีจังเลย
อันนี้เขาเอาไปใส่เอง
ก็แบบว่าห้อยก็เหมือนแบบเหมือนซื้อไอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่เมื่อกี้แล้วก็ห้อยขอบเนี้ยก็เป็นเหมือนที่ถือเป็นกระเป๋าได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักเหมือนกันอันนี้เป็นสายสั้น ก็น่ารักดี เราอยากลองหนึ่งจุ่ม Lucky Egg เราต้องไปซื้อคูปองนะครับที่หน้าแคชเชียร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหน
อันนี้ใช่ไหม
399 ค่ะ
เออ
ว้าว Lucky Egg 399นี่ไ
โชคดีนะคะหวังว่ารางวัลใหญ่จะออกบ้าง
รางวัลใหญ่คือบ้านพร้อมที่ดิน อ๋อลาบูบู เรามาแล้ว เราจะรางวัลอะไร เป็ดก็ได้อะไรก็ที่เป็นตุ๊กตุน ได้หมดเลยที่เป็นตุ๊กตุน นี่ครับ นี่เลยชวาบก็คือล้วงเลย เราล้วงเลย มือซ้ายไง เราหยิบได้กี่อันครับ
สายตาจะหวานเท่าไหร่เราก็
ไม่ใจยัง
น่าจะแล้ว ครั้งเดียวไปเลย อะไรอ่ะ
Fluffy
Fluffy Dream ค่ะ
คืออะไร
เป็นตัวไหนอะ
อุ้ยตัวมาใหม่เลยมีก็เป็นตุ๊กตา
น้องเป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจ
อุ้ย
มีสายสะพายได้แล้วเป็นพวงกุญแจได้เป็น
โอ้ย
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ อุ้ยได้ตุ๊กตาจริงๆด้วย
แกะเลย แกะเลยแกะเลย
ดูก่อน
มันมีตัวอะไรบ้าง
มีตัวน่ารักเต็มไปหมดเลยนะ เขาเอาตัวนี้กับแพนด้า อุ้ยแมวว่ะ เขาเอาแมวแล้วกัน เอาแมวกับชมพู
งั้นเขาเอาแพนด้ากับน้ำตาล
อ๋อแพนด้ากับน้ำตาล
เออ
399 นะครับ อุ้ย
แกะไปเลย
อุ้ยไม่ขาดอ่ะ
มีซองไหม
เฮ้ยมีซองแกมันตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากๆเป็นพวงกุญแจที่ใหญ่
อ๋อเป็นคือการ์ดอยู่ข้างในเลย จับอะไรหน้าไม่รู้หรอกเลยอุ๊ยแพนด้าแพนด้าจริงๆแพนด้าจริงๆเฮ้ยแพนด้าจริงๆเฮ้ยดูสิ
เย้เขาได้คะแนน เอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย มีสายเป็นเชือกนะครับ เป็นเหมือนห้อยกระเป๋าได้ด้วย ก็มาพร้อมการ์ดนี่น่ารักมากมันตอนแรกเลยที่เขาบอกจะได้แพนด้าได้จริงด้วยอีก้าเก่งมากวันนี้นะครับกับงาน Art Toy Fest นะครับมีโก้ผู้ชนะในวันนี้เราได้แล้วในราคา 399 บาทนะใครอยากสนุกแบบนี้ก็มาพวกตามงานต่างๆได้เลยนะครับนี่ดูเลย
จาก
ดูซิคนอื่นได้อะไรบ้าง ดูซิว่าเขาจะได้อะไรนะครับ โอ้ยเขาได้ตัวนี้ลัคกี้มาก
เดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้พี่เดี๋ยวมาจับไข่ว่า
เอ้ยดูซิเขาได้อะไร ได้อะไร
เฮ้ยแกคิดมาจากบ้านป้าถามจริง แกได้อัปเดตดักจริงๆเว้ย
เฮ้ยเต้าเป็ด ได้เต้าเป็ดด้าแก โอ้ได้เป็ดด้วย และแล้วเราก็ได้แล้วครับนี่ น่ารักมากเลยนะ งาน fest แบบอาร์ตทอยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเห็นงานในโซเชียลนะ ก็ลองมาดูเดินดูได้เลยนะครับ แต่ละงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นของที่แบบของ Pop Mart ของตุ๊กตาจีนอะไรต่างๆ เขาเอามาขายให้กับเรานะครับ ก็ถ้าใครชอบกับราคาก็สามารถจุ่มน้องไปได้เลย เพราะว่าของจะมีเยอะมากไม่ขาดเหมือนอยู่ที่ Pop Mart แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็คือจะบวกราคาเพิ่มไปหน่อยน่ารักมากเดี๋ยวเราไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่นะครับ อย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะครับ indymeen ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ในอาร์ทอยหน้า